สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ดินสวยโดยต้อยอรทัย คลิปนี้นะคะต้อยจะพามาชมบ้านพร้อมที่ดินค่ะ เป็นที่ดินแปลงเล็กๆนะคะ สามร้อยห้าสิบ ตารางวาค่ะ พร้อมบ้านหนึ่งหลังค่ะ อยู่ที่ตำบลดอนกลอย อำเภอหนองขาหย่าง จังหวัดอุทัยธานี บ้านหลังนี้ขายถูกมากๆเลยนะคะ ขายแค่ หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ อยู่ติดกับถนนลาดยางเลยนะคะ เป็นถนนหลวงชนบทนะคะ และด้านหลังก็ยังติดกับคลองชลประทานด้วยค่ะ มีไฟฟ้าน้ำประปา มีเพื่อนบ้านครบเลย ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กๆนะคะ บ้านหลังเล็กๆ ไว้ปลูกพักไว้ยามเกษียณนะคะ อย่าพลาดคลิปนี้ไปเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ถนนที่ติดกับด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็คือเป็นถนนลาดยางเส้นนี้ค่ะ เป็นถนนหลวงชนบทนะคะ อนสองศูนย์หนึ่งศูนย์ค่ะ ตรงไปเนี่ยจะออกไปที่ถนนหมายเลข สามสามสาม นะคะ เพียงแค่ ห้า กิโลเมตรค่ะนะคะ แล้วก็ตัวอำเภอหนองขาหย่างก็แค่ประมาณ หกจุดห้า กิโลเมตรนะคะ ก็จะมีโรงพยาบาลนะคะ มีร้านสะดวกซื้อตลาดอยู่ตรงนั้นนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะท่านผู้ชม มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีห้องโถง ด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้ก็จะหันไปทางทิศตะวันตกนะคะ อ่ะ มาดูถนนฝั่งทางนี้บ้างนะคะ ฝั่งทางนี้เนี่ยก็จะเป็นสามแยกนะคะ เลี้ยวขวาไปทางอำเภอทับทัน เลี้ยวซ้ายก็สามารถออกไปที่เส้น สามสามสาม ได้เหมือนกันค่ะ ไปที่ตัวอำเภอหนองขาหย่างได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ เรามาดูแนวเขตดีกว่า รูปแปลงของที่ดินแปลงนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เกือบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยค่ะ ด้านหน้าและด้านหลังจะกว้างเท่าๆกันคือ สี่สิบห้า เมตรนะคะ และด้านข้างซ้ายขวาก็จะกว้างพอๆกัน สามสิบห้า เมตรนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เรามาดูแนวเขตฝั่งทางด้านด้านซ้ายกันนะคะ แปลงนี้ด้านหน้าและด้านข้างเนี่ยจะมีรั้วลวดหนามอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ อ่ะ ให้ดูคร่าวๆมันค่อนข้างรกนิดนึงนะคะท่านผู้ชมนะคะ เห็นรั้วลวดหนามใช่ไหมคะ ตรงนี้ค่ะ แนวเขตตามรั้วลวดหนามเลยไปเลยนะคะ ตามหญ้านี้ไปเลยค่ะ เดิมทีเนี่ยค่ะ เจ้าของบ้าน เขาเลี้ยงควายนะคะ ในที่ก็เลยจะมีคอกควายอยู่ด้วยนะคะ อ่า แนวเขตบ้านจริงๆจะอยู่ เป็นรั้วลวดหนามตรงนี้ ที่เห็นเป็นรั้วไม้เนี่ยไม่ใช่นะคะ อันนี้จะอยู่ในเขตของถนน อ่า ของเราจริงๆจะอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือสามารถรื้อออกได้ อันนี้คือหน้าบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ในที่ก็จะมีคอกควาย อ่ะ แล้วก็ฝั่งทางด้านขวา ไปดู ฝั่งทางด้านโน้นนิดนึงค่ะ ฝั่งทางนี้ก็สังเกตง่ายเหมือนกัน ทางด้านขวาเนี่ยของเราจะติดกับแปลงข้างเคียงที่เป็นหญ้าเตียนๆเนี่ยนะคะ ที่มีต้นยูคาเนี่ยค่ะ ของเราก็คือแนวหญ้าที่สูงๆตรงนี้นะคะ คือเขาจะขึ้นตามรั้วลวดหนามอะค่ะ มันก็เลยมองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ ในที่แปลงนี้ดินสูงนะคะท่านผู้ชมดินไม่ต่ำเลยนะคะ แล้วก็จะสูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง สามสิบห้า เมตรเลยนะคะ พอเดินตรงเข้ามาเนี่ยค่ะ ขวามือ ก็จะเป็นตัวบ้านนะคะ หนึ่งชั้นนะคะ เป็นตัวบ้านชั้นเดียวค่ะนะคะ มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะมีครัวอยู่ด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บฟางเก่านะคะ ก็สามารถดัดแปลงเป็นที่จอดรถได้นะคะ เนี่ยค่ะ อ่า ส่วนด้านซ้ายนะคะ ก็จะมีคอกควายอยู่ สองคอก อยู่ในที่ เนื้อที่ เนื้อที่ดินนะคะ สามร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ อ่ะ ตัวบ้านเนี่ยค่ะ ก็ ดูคร่าวๆภายนอกกันนะคะ ภายในก็จะมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ อ่ะ ตามสภาพนี้เลยค่ะท่านผู้ชม ราคา หกแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ อาจจะทำรีโนเวทเพิ่มนะคะ ปรับปรุงเพิ่มเติมทาสีใหม่ โครงตัวบ้านนะก็ยังดีอยู่นะคะ ของบางชิ้นเจ้าของก็ไม่ได้เอาเอาออกไปนะคะ อย่างเช่น ต่างที่นั่งอะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็เอาไว้ให้นะคะ อันนี้คือสภาพรอบตัวบ้าน แปลงนี้อยู่ใกล้ตัวเมืองอุทัยนะคะท่านผู้ชม เดินทางไปแค่ สิบห้า นาทีค่ะ สิบห้า กิโลนะคะ ตัวเมืองเนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นครัวนอกนะคะ เจ้าของได้ย้ายพวกเอ่อของใช้ออกไปหมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นครัวนอก แล้วก็ตรงเนี้ย ส่วนตรงเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ในตัวบ้าน แล้วก็จะมีประตูเปิดออกมาที่ครัว นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นคลองชลประทานค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ รอบๆนี่มีเพื่อนบ้านหมดเลย ถนนตรงนี้จะเป็นถนนในคลองชลประทานนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็มีน้ำอยู่นิดหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปหมู่บ้านเหมือนกันนะคะ มีถนนหลายเส้นมากเลย อ่ะ มาดูแนวเขตด้านหลังกัน แนวเขตฝั่ง ด้านซ้ายนะคะ ของตัวบ้าน แนวเขตจะอยู่ ต้นมะพร้าวต้นนี้นะคะท่านผู้ชมจะเยื้องออกมานิดนึงค่ะ จะมีเสาปูนอยู่นะคะ ดูตามแนวที่เป็นหญ้าขึ้นสูงๆมันจะขึ้นตามรั้วลวดหนามนะคะ ก็จะมีมะพร้าวน้ำหอมด้วยค่ะนะคะ รวมต้นนู้นก็มีสามต้น ส่วนที่ต้อยเดินตรงนี้จะเป็นที่ของคลองชลประทานนะคะ แปลงนี้ขายตามสภาพเลยค่ะท่านผู้ชม เนื้อที่ สามร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ พร้อมตัวบ้านนะคะ หกแสนเก้าหมื่น บาท แนวเขตฝั่งทาง ด้านขวานะคะ ด้านหลังขวา จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือเขาไม่ได้รั้วมันไม่ได้มาถึงตรงด้านหลังนะคะท่านผู้ชมประมาณนี้ที่มือที่ต้อยชี้นะคะ คร่าวๆค่ะประมาณนี้แล้วก็ที่ข้างเคียงคือโซนตรงนี้นะคะ ก็จะมีคอกควายอยู่ สามารถรื้อออกได้ค่ะ เขาย้ายควายออกไปหมดแล้วนะคะ ก็ยังได้ขี้ควายที่เอาไว้เป็นทำปุ๋ยค่ะ เผื่อจะปลูกต้นไม้ทำสวนเพิ่มเติมในที่นะคะ ที่ก็เหลือเยอะอยู่นะ ถ้าเอาไว้ มา พักอยู่ยามเกษียณเป็นบ้านพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สบายเลย แล้วก็ไม่ไกลจากชุมชนไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ ด้านหน้าที่ดินติดกับถนนลาดยางเลย ท่านใดที่สนใจนะคะที่ดินแปลงนี้ค่ะ ก็สามารถติดต่อต้อยเข้ามาได้นะคะ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะนัดเข้ามาดูเข้ามาชมก็นัดได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ ต้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ